เกษตรกรเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทยมาช้านาน ปัจจัยสำคัญในการที่จะพัฒนาภาคเกษตรอย่างยั่งยืน นั่นก็คือเกษตรกรต้องมีคุณภาพ ควบคู่กับการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางเกษตรอย่างมีประสิทธิผล
ตอนนี้สิ่งสำคัญที่เล็งเห็นอยู่ ก็คือเรื่องของที่ดิน ในส่วนของที่ดินสปก.เองเนี่ยที่จะไปให้เกษตรกรไปใช้ทำกินเนี่ย ก็คือเรื่องเตรียมความพร้อมแล้วก็หาเงินงบประมาณ มาก่อสร้าง ซึ่งในเรื่องของงบประมาณเนี่ยปัจจุบันนี้สำนักงบประมาณเองก็ไม่ค่อยได้ให้สปก.เท่าไหร่แล้วในเรื่องที่จะมาพัฒนา อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เราก็นิ่งเฉยไม่ได้นะฮะสิ่งที่ ตอนนี้ที่มันขาดหายไป มันจะทำให้ ที่สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยมันไม่เป็นผล นะฮะก็คือเหมือนกับแจกที่ดินที่ไม่ค่อยดีนักให้เกษตรกร ซึ่งในท้ายสุดเกษตรกรก็ไม่สามารถทำมาหากินในที่ดินนั้นได้ เราต้องแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนั้นๆอย่างเช่นในเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ย ปัจจุบันนี้เราก็ได้ทำข้อตกลง กับทางกรมชลประทานเนี่ยให้มาพิจารณาแหล่งน้ำในพื้นที่ของสปก.แล้วก็นอกเหนือจากกรมชลประทานแล้วอาจจะมีกรมพัฒนาที่ดินหรือแม้กระทั่งนอกกระทรวงอย่างเช่นในเรื่องของถนนหนทางอาจจะต้องไปแสวงหาความร่วมมือจาก กรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบทนะฮะที่จะมาทำถนนหนทางผมเข้าใจว่าโครงการที่จะทำในพื้นที่สปก.เนี่ย ผมว่าน่าจะตรงเป้าหมายของผู้ว่านะฮะเพราะว่ามันไปถึงประชาชนโดยตรง นะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ และแหล่งสุดท้ายเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นปัจจุบันนี้เขาก็ดำเนินการเองในหลายเรื่องเนื่องจากเป็นภารกิจที่เขาได้รับการถ่ายโอนมาจากหน่วยงาน ต่างๆอย่างเช่นการทำแหล่งน้ำขนาดเล็กหรือการทำถนนหนทาง สิ่งเหล่านี้เราก็คงต้องไปหาเงินมาทำให้ที่ดินของสปก.เนี่ย มี คุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็นเราก็มีการฝึกอบรมมี การทำอะไรหลายๆสิ่งนะฮะเพื่อที่เมื่อถึงเวลาเนี่ยเมื่อเขาได้ที่ดินไปเนี่ย เขาสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้เลย
และในอนาคตอันใกล้นี้ ผลจากโครงการจะนำพาให้เกิดเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่จะสามารถพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เพื่อเกษตรกร ประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศ ให้เกิดความยั่งยืน และเจริญก้าวหน้าขยายผลในวงกว้างต่อไป